สวัสดีครับผมทักทายกันนะครับ วันนี้มารีวิวพัดลมมือถือหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็เดินไปไหนมาไหนก็เห็นคนถือกันเยอะเลยนะครับ ก็เลยสั่งมาลองดูนะครับ search หาตามเน็ตนั่นแหละว่า เอ๊ะมันตัวนี้มันดีไหมมันใช้อะไรประมาณไหนนะครับ อันตัวนี้นะครับก็ซื้อมาในราคาเนี่ยตัวนี้ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก้าสิบเก้า บาท มาเปิดไม่ติดนะครับ มาแบบนี้ก็เปิดอันนี้ไม่ติดนะ อันนี้ซื้อมาในราคา หกสิบห้า บาทนะครับ รวมส่ง อันนี้เปิดติดนะ เคยทดสอบตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้ทดสอบนะ ชาร์จแล้วไม่เข้านะครับ ตัวนี้ หกสิบห้า บาทเนาะ ทดสอบเปิดตัวนี้ได้ สิบห้า นาทีนะครับ เปิดเบอร์ห้าเนี่ยได้ สิบห้า นาที กดหนึ่ง นะมันได้ขึ้นร้อยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ได้สิบ ได้ประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ตัวนี้ก็หมดนะ นี่หกสิบห้า บาท อันนี้ร้อยหนึ่งไม่ได้อะไรเลย อันนี้ หกสิบห้า บาท ตัวนี้ เก้าสิบ บาทครับผม เป็นของโก อะไรเนี่ย โกจโด โกจดูเนี่ยนะ ตัวนี้ราคา เก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่ง ช่วงโปรหรือเปล่าไม่รู้ ก็ลองเปิดดูมี สาม ปุ่มนะครับ ชาร์จเข้านะ แล้วก็ทดสอบแล้วนะครับ ตัวนี้ ทดสอบแล้วเปิดได้ สาม ระดับ ถ้าเทียบกันแล้วก็ ตัวนี้ เก้าสิบ บาทยังดีกว่า สอง ตัวนี้อยู่ ตัวนี้เปิดได้โดยไม่ปิดเลยนะ เปิดเบอร์สามนี่ได้อยู่ที่ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งนี่แหละ เกือบสองชั่วโมงนะ เปิดเบอร์สามชาร์จเต็มเกือบสองชั่วโมงเลยนะตัวนี้ นะครับ มาดูตัวนี้ช่วงโปรนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมันเป็นกล่องนะ นะกล่องแบบนี้แหละเขาก็มีแถมสายชาร์จมีอะไรนะนะครับ ตัวนี้ก็ทดสอบแล้วนะครับ ทดสอบแล้วชาร์จเต็ม ชาร์จเต็มเราก็เปิดเบอร์ร้อย เรากดได้ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อย ผมเปิดเบอร์ร้อยนี่นะครับ เปิดเบอร์ร้อยนี่ได้อยู่ที่ ชั่วโมงครึ่งนะครับ เบอร์ร้อยเลยนะ ได้ชั่วโมงครึ่ง นะครับ สองชั่วโมงนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ ชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมงนะ นะครับ แต่ถ้าเปิดหกสิบแปดสิบนี่ได้อยู่สามชั่วโมงนะตอนนี้ ดีเหมือนกันนะ สามชั่วโมง นะครับ ใครหาอยู่ก็ ลองเข้าไปหาดูนะครับ ส่วนพวกยี่ห้ออื่นผมยังไม่ได้ลองนะครับ ก็คือไม่มีเงินซื้อนะ ก็เลยซื้อเอาโปรถูกๆไว้ก่อน นะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใช้ดีนะ แต่ก่อนมันขายเกือบสามร้อยนั่นนะเขาบอกว่าสามร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็ได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่ง ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ไม่ผิดหวังนะ ใครจะเล่นตัวนี้ เพราะว่า อย่าไปซื้อพวกไอ้ นี่นะฮะ พวกร้อยกว่าพวกอะไรอย่าไปซื้อเลย กิ้งก้องนะครับ พัสดุ วัสดุอะไรก็ดูไม่ อันนี้เหมือนกันนะครับหกสิบห้าบาทนะแต่ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันแบตหมดไว นะครับแต่ยี่ห้อนี้นี่ก็ นะใครยัง ลังเลนะครับก็เล่นเลยนะยี่ห้อนี้ก็พอได้ตัวนี้เก้าสิบบาท หรือตอนนี้เป็นไม่เกินร้อยเนี่ยก็น่าจะลองเอามาใช้ดูนะครับก็ใช้ได้ดี เก้าสิบบาทยังดีกว่านี้เลยนะดีกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้นี่ดีกว่าเพื่อนหน่อยนะครับตัวนี้ดีกว่าเพื่อนเลยนะ ตัวนี้ร้อยเก้าเก้านะครับ เดี๋ยวถ้ามันจัดโปรอีกก็จะว่าจะสั่งมา ให้ ได้เล่นอีกนะครับผม พอหอมปากหอมคอครับรีวิวพัดลมมือถือนะ น่าใช้ครับผมลองดูครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ